มันจะมีคลิปเสียงที่พูดถึงชื่อโจ๊กโจ๊กโจ๊กมาเยอะ แล้วก็มีบางอันที่อ้างไปถึง ชื่อหนึ่งอ่ะซึ่งมันก็ไปพ้องกับชื่อภรรยาของบิ๊กโจ๊กด้วย คดีบิ๊กโจ๊กเนี่ยออกมาก็ควรต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับของคดีบิ๊กต่อด้วย
ตกลงเนี่ยปปชมันซื้อได้เหรอฮะ
เขาอ่ะต้องช่วยเราเลย เพราะว่าเราเอาเขาไปฝากกับลุง <laughs> แล้วก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้เป็นกรรมการปปช.เห็นภาพไหม
ตกลงบิ๊กโจ๊กเนี่ยรอดไม่รอดฮะ
9 มกราเนี่ยพี่ว่าศาลปกครองสูงสุดคงยืนตามที่ให้ออกจากราชการว่าทำถูกต้องแล้ว
ต้องรอดูต่อไปเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเขาบอกเขาเป็นแมวเก้าชีวิตนะฮะเขาอาจจะมีชีวิตที่
พี่ว่าเขาใช้ชีวิตทั้ง9ไปแล้ว
รวมหัวเฝ้าบ้านเห่าความจริงกัดไม่ปล่อย
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับรวมหัวเฝ้าบ้านนะคะ อยู่กับดิฉันสมจิตต์ นวเครือสุนทรและคุณนุรวมหัวทีวีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคลี่กันนะเกี่ยวกับประเด็นของบิ๊กโจ๊กกับสินบนปปช.มีเรื่องอะไรที่เราจะต้องจับสังเกตบ้างนะคะ และไส้ในนั้นเนี่ยมีอะไรที่เราควรจะจับตาและต้องเฝ้าระวังค่ะ
สวัสดีครับพี่สมจิตครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอคุยเรื่องบิ๊กโจ๊กหน่อยนะฮะมีคนเขาแซวในหน้าฟีดออนไลน์เต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าทั้งสำนักงานตำรวจเนี่ยมีตำรวจชั่วอยู่คนเดียวคือบิ๊กโจ๊กต้องเอาให้ตายคนอื่นไม่ชั่วชั่วอยู่คนเดียวพี่สมจิตบอกยังไงฮะ
คือเอาจริงๆเนี่ยมันก็ต้องเอาทั้งสองทางเนาะอย่างที่คนรู้สึกมากก็รู้สึกอย่างนั้นนะมันเลยกลายเป็นว่าคนลืมไปบางอย่างนะไม่ใช่ว่าบิ๊กโจ๊กจะไม่ผิดเพราะมันกลายเป็นว่าตอนนี้คนรู้สึกว่าเฮ้ยบิ๊กโจ๊กถูกกระทำแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมองอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าเอ้ยเขาผิดจริงด้วยหรือเปล่าถ้าเขาผิดจริงมันก็เป็นประเด็นที่เขาต้องไปต่อสู้และก็ต้องรับผิดชอบต่อผลจากการกระทำของตัวเองถ้าผิดจริงใช่ไหมแต่มันไม่ใช่เหมือนกับบอกว่าไปในทางเดียวกันว่าเฮ้ยถูกกระทำถูกกระทำหรือเปล่าแต่ในขณะเดียวกันอีกอย่างหนึ่งที่บิ๊กโจ๊กเขาเคยพูดไว้และภาพที่มันออกมามันก็เห็นชัดก็คือกรณีของท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยตกลงแล้วไอ้เร่งเครื่องกับคดีบิ๊กโจ๊กแล้วทำไมเต่าคลานในคดีของพลเอกต่อศักดิ์อันเนี้ยมันก็ทำให้สตช.ต้องมาตอบคำถามถูกไหมคะเพราะมันกลายเป็นภาพจำของประชาชนไปแล้วแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในกรณีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันคือปัญหาในเชิงโครงสร้างใหญ่มากนั่นก็คือเรื่องของ พวกใครพวกมัน อันเนี้ยที่ทำให้คนตั้งคำถามไงที่บอกเนี่ยทั้งสตช.มีบิ๊กโจ๊ก เสียหายคนเดียวหรืออันเนี้ยคือแสดงว่าเขาสงสัยแล้วว่าคุณเนี่ยจัดการเฉพาะแบบพวกใครพวกมันแล้วใครที่อยู่ตรงกันข้ามกับคุณเนี่ยคุณก็จัดการเขาแบบว่าเหมือนกับตอกตะปูปิดฝาโลงเลยไม่เอาเขาไว้เลยอะไรลักษณะแบบนี้เดี๋ยวของบิ๊กโจ๊กนี่รอดูวันที่9อีกนะเพราะว่าวันที่9มกราคมนี้ศาลปกครองสูงสุด จะมีคำพิพากษามาละเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าที่บิ๊กโจ๊กไปร้องตอนที่ถูกให้ไล่ออกจากราชการเนี่ยเป็นคำสั่งที่ถูกต้องตามกฎหมายไหม อันเนี้ยศาลปกครองสูงสุดก็จะ มีคำตัดสินในเรื่องนี้วันที่ 9 ดังนั้นบิ๊กโจ๊กยังระทึกไม่พอตอนนี้ เดี๋ยวระทึกต่อในวันที่ 9 ด้วย
ถ้าวันที่ 9 พี่บิ๊กโจ๊กรอดเนี่ยน่าจะสนุกนะฮะถ้าไม่รอดเนี่ยก็เออก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ทีนี้อย่างนี้ที่เมื่อกี้พี่สมจิตบอกว่ามันเหมือนพวกใครพวกมันเนาะเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเรื่องก็ดำเนินไปเรื่อยๆแต่ขณะที่บิ๊กต่อเนี่ยเงียบกับอีก200ตำรวจที่บอกว่ามีส่วนพัวพันด้วยก็เงียบไป มาเรื่องรายละเอียดของบิ๊กโจ๊กเรื่องทองเนี่ยมันยังไงกันแน่ฮะอยากให้พี่สมจิตเล่าให้ฟังหน่อยเผื่อคนดูไม่ได้ติดตามมาฮะ
คือเรื่องทองเนี่ยถ้าฟังจากที่ทางลูกน้องของบิ๊กโจ๊กที่เป็นคนออกมาแฉนะเรียกว่าผู้กำกับหนึ่งนะเขาเรียกกันแบบนี้หรือเปล่านะที่บอกว่าเนี่ยทองทั้งหมด246 บาทเป็นเงินทั้งหมด10 ล้านแต่ถ้านะคิดเป็นเงินวันนี้เขาบอกประมาณ15 ล้านหรืออาจจะมากกว่า15 ล้านแล้วเพราะทองมันขึ้นนะไอ้ทองเนี่ยก็ถูกเอาไปให้กรรมการปปช.คนหนึ่งนะโดยมีการถ่ายคลิปอะไรเรียบร้อยเลยซึ่งนะทางลูกน้องบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็อ้างว่าที่ถ่ายคลิปก็เพราะบิ๊กโจ๊กเป็นคนสั่งให้ถ่ายซึ่งจะสั่งให้ถ่ายเก็บเอาไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วบอกว่ามีการตามเนี่ยรถตามไปจนถึงบ้านเลยด้วยนะหลังจากเอาทองมอบให้ที่สถานที่ก็บอกเลยว่าเป็นสมาคมปักใต้หลังจากนั้นก็ตามไปจนถึงบ้านของกรรมการปปช.ท่านนี้เลยทีนี้พอมันออกมาปุ๊บแบบนี้เนี่ยทางตำรวจเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหนี่หลักฐานโคตรชัดเขาบอกแบบนั้นโคตรชัดแล้วถ้าเราไปดูคลิปของตำรวจเนี่ยเอาตรงๆนะพี่ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะว่าคลิปเนี่ยมีการพากย์ด้วยอ่ะ มีการเหมือนกับบรรยายว่าตั้งแต่นะเปิดมาเห็นทองแล้วนะมีเหมือนกับมีการมีวางแผนเลยนะว่าจะเอาของเนี่ยไปให้ใครอะไรแบบเนี้ยเป็นคลิปบรรยายแต่คลิปแบบเนี้ยพี่ไม่แน่ใจนะว่าเวลาเอาไปใช้ใน ศาลน่ะ เขาจะพินิจพิจารณายังไงเพราะปกติคลิปที่มันจะถูกใช้มันควรเป็นคลิปที่ไม่มีการตัดต่อ ไอ้คลิปตรงเนี้ยเหมือนมันผ่านการตัดต่อมาแล้วน้ำหนักในทางคดีจะเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจก็เลยไปทำให้ทางทนายความของทางบิ๊กโจ๊กอ่ะ เขาออกมาพูดเรื่องนี้แหละเขาบอกไอ้คลิปที่เห็นน่ะนะมีหน้าบิ๊กโจ๊กบ้างหรือยังบอกไม่มีอะไรที่เห็นบิ๊กโจ๊กเลยแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเสี้ยววินาทีที่หายไปมันอาจจะหมายถึงความหมายบางอย่างที่สำคัญมากๆที่หายไปก็ได้อันนี้ก็ต้องไปดูว่าไอ้ตรงสู้คดีเนี่ยเขาจะทำยังไงกันต่อแต่ไอ้คลิปเสียงเนี่ยสิมันจะมีคลิปเสียงที่พูดถึงชื่อโจ๊กโจ๊กโจ๊กเนี่ยมาเยอะแล้วก็มีบางอันที่อ้างไปถึง ชื่อหนึ่งอ่ะซึ่งมันก็ไปพ้องกับชื่อภรรยาของบิ๊กโจ๊กด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าที่ สังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าตำรวจเนี่ยดูดเสียงทุกอันเลยนะดูดเสียงที่ไปพาดพิงคนอื่นทุกอันเลยยกเว้นเสียงที่พาดพิงโจ๊ก กับน้องกุ๊กพูดอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ไม่ดุเลยนะอันนี้ตำรวจคือมันก็เลยทำให้คนมองไงว่าโอ้โหคุณตั้งใจที่จะแบบซัดเขาเลยแบบนั้นน่ะหรือเปล่าและมันมีอะไรที่เกินเลยต่อกรอบวิชาชีพของการเป็น สอบสวนสืบสวนน่ะที่ควรจะทำไหมอันนี้มันก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
บิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาให้ตำรวจเนี่ยคือลูกน้องเขาคือภาคภูมิเนี่ยไป
อืม
ติดสินบนปปชไปติดสินบนเรื่องอะไรฮะ
เขาก็บอกว่าคดีของเขาเนี่ยอยู่ที่ปปชถูกไหมในเรื่องที่เขาโดนเว็บมินนี่ไงแล้วก็ลูกน้องเนี่ยก็โดนหมดเลยใช่ไหมแล้วทีนี้ก็บอกว่าอันนี้แหละก็คือเอาไปติดสินบนเพื่อที่จะให้แบบว่าทางปปชท่านเนี่ยเขาเป็นคนเป็นประธานอนุกรรมการเพื่อให้แบบว่าชนะอ่ะไม่เอาผิดอ่ะแล้วเสร็จแล้วผลของมันเนี่ยอนุก็ไม่เอาผิดจริงๆด้วยนะก็คือเหมือนกับว่ารอดผ่านโปร่งสบายอะไรทำนองแบบนี้แต่เรื่องเนี่ยมันยังไม่ได้เข้าสู่กรรมการปปชยังไม่ได้มีการตัดสินทีเนี้ยพอมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นตัวกดดันปปชอย่างรุนแรงนะเอาตรงๆนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทำให้ปปชก็จะบอกว่าเอ้าถ้าอนุแบบนี้ก็แสดงว่าไปรับสินบนมาสิแล้วอนุก็เลยมีมติที่บอกว่าทำให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยพ้นผิดใช่ไหมในขณะเดียวกันเนี่ยกลายเป็นว่ากรรมการปปชจะทำอะไรที่แตกต่างอันนี้ในแง่สังคมนะที่มันถูกกดดันเนี่ยจะทำอะไรที่แตกต่างไปก็เฮ้ยตายแล้วมันก็เลยกลายเป็นผลเสียต่อบิ๊กโจ๊กค่อนข้างมากในเรื่องของรูปคดีในชั้นปปชถูกไหมแต่ในขณะเดียวกันอ่ะพี่ก็ย้ำอีกรอบนึงเราต้องไม่ลืมคดีคู่ขนานของเขา
เออใช่
ใช่ไหมคดีบิ๊กโจ๊กเนี่ยออกมาก็ควรต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับของคดีบิ๊กต่อด้วยใช่ไหม
ใช่ๆทีนี้ถามนิดหนึ่งอะครับทำไมอยู่ๆเนี่ยคนที่เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กเก่าเนี่ยถึงออกมาแฉบิ๊กโจ๊กอะครับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยให้ตัวเองเนี่ยไปติดสินบนปปชคุณภาคภูมิเขาออกมาแฉเพราะอะไรอะครับ
คือถ้าเราฟังนะจากทางบิ๊กเต่าเขาพูดอ่ะเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าคุณภาคภูมิเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยถูกกระทำแล้วแบบว่าเหมือนกับถูกนายอ่ะ ทิ้งอ่ะแล้วก็ให้ไปรับผิดชอบแทนและในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีปัญหาเรื่องของครอบครัวด้วยไงเพราะว่าวงตระกูลก็เรียกว่าได้รับความเสื่อมเสียไปด้วยแล้วก็เหมือนกับไปคุยกับพ่อเนาะพ่อเนี่ยก็พยายามที่จะติดต่อมาที่บิ๊กโจ๊กเพื่อที่จะเหมือนเคลียร์เรื่องราวแต่ปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กไม่รับสายแล้วพ่อเนี่ยก็เหมือนกับเปรยเหมือนถึงขั้นว่าโหแบบเหนื่อยใจมากอาจจะถึงขั้นแบบว่าปลิดชีพตัวเองอันนี้เขาอ้างว่าเนี่ยแหละเป็นอีกฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทางคุณภาคภูมิเนี่ยเหมือนกับทิ้งนายนะออกไปแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทางบิ๊กเต่าเองเนี่ยเขาก็พูดในเรื่องนึงนะเขาบอกว่า เหมือนกับ ค่อยกันทางคุณภาคภูมิออกจากความผิดใช่ไหมเขาบอกว่าเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่จำยอมนะ เพราะคนถามไงว่าเอ้าถ้าคนที่ถือทองไปอ่ะทำไมคนนี้ไม่ผิดอ่ะ ไม่มีอยู่ในแบบถูกกล่าวหาเลยอ่ะใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าไอ้คนเนี้ยไม่ผิดละแต่เป็นคนที่ไปเหมือนกล่าวหากลายเป็นผู้กล่าวหาแทนในมุมของตำรวจในขณะนี้เพราะเขาอ้างแบบนี้เขาบอกว่าตำรวจเนี่ย เวลาเขาจะมีผู้บังคับบัญชาเขาเลือกผู้บังคับบัญชาเองไม่ได้มันเหมือนกับถ้าไปได้นายที่ใช้คำว่าไม่มีคุณธรรม ก็ทำให้บางครั้งอาจจะต้องทำบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องแล้วเขาอ้างว่ามีคำพิพากษาแนวศาลฎีกาคำพิพากษาของศาลฎีกาออกมาในทำนองแบบเนี้ยให้มีการพ้นผิดไปแล้วเพราะเหมือนกับว่าอาจจะมีการกระทำผิดโดยอยู่ในภาวะจำยอมแต่พอมันเป็นแบบเนี้ยคนก็ตั้งคำถามต่อเหมือนกันว่าเอ้ยเพราะมันมีอะไรแลก กับทางตำรวจอยู่ด้วยหรือเปล่า เพราะเขาก็มีคดีอยู่ใช่ไหมก็เลยจะทำให้ตัวเองได้พ้นผิดหรืออาจจะได้กลับเข้ารับราชการไหมก็เลยเลือกที่จะเดินทางนี้แต่ว่าเจ้าตัวคุณภาคภูมิเองอ่ะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีดีลมีอะไรกับตำรวจแต่เขาทนที่จะให้เหมือนกับบิ๊กโจ๊กเอาแต่ความเท็จอ่ะมาพูดกับคนอ่ะไม่ได้เขาก็เลยเปิดความจริงออกมา
โอ้โฮ ถ้ามองแบบชาวบ้านชาวบ้านก็อาจจะบอกว่าเออภาคภูมิเนี่ยเขาทำอย่างงี้เนี่ยเพราะว่าถูกบิ๊กโจ๊กเนี่ย พูดง่ายๆคือบิ๊กโจ๊กเอาตัวรอดคนเดียวทำให้เขาเนี่ยต้องรับผิดชอบแต่มองอีกมุมก็หมายถึงว่าเขาอาจจะทิ้งบิ๊กโจ๊กแล้วเอาตัวรอดคนเดียวก็ได้ครับก็คือโดนตำรวจกันเป็นพยานและอาจจะกลับเข้าไปสู่ราชการได้อุ๊ยเรื่องนี้ไม่รู้ใครหักใครนะครับพี่สมจิต
อันนี้จริงๆก็หักกันไปหักกันมา <laughs> ดูแล้วนะเพราะว่าแล้วมันก็อยู่บนเรื่องเดียวเลยก็คือเรื่องของการเอาตัวรอดใช่ไหมคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ สิ่งที่สังคมมองบิ๊กโจ๊กเนี่ยแล้วอาจจะเหมือนกับค่อนข้างให้ความเห็นใจ นะอย่างที่นุพูดตอนต้นรายการอ่ะใช่ไหมบอกว่าเอ้ยทำไมทั้งไอเนี้ยมีชั่วอยู่คนเดียวหรืออะไรทำนองแบบเนี้ยค่อนข้างเห็นใจเพราะว่าคิดว่าเขากำลังสู้กับอะไรบางอย่างอยู่ ที่มันเหมือนกับเกินกว่าที่เขาจะควบคุมและเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมอันเนี้ยคือภาพใหญ่ที่สังคมมันเห็นแบบนั้นซึ่งมันเป็นโจทย์ใหญ่ของสตช.ไงว่าต้องบอกว่าที่คุณจัดการกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยเพราะมันมีหลักฐานมันมีพยานไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรจริงๆและไม่มีการจ้องที่จะเล่นงานจริงๆไม่มีใครที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันเรียกว่าเหมือนกับ ถ้ามันเป็นฝาโลงนู้นเนาะมันเหมือนกับตอกทีละตะปู ตอกไปทีละตะปูตอกไปทีละตะปูนะจนกระทั่งแบบที่เราเคยคิดว่าเอ้ยบิ๊กโจ๊กก่อนหน้านี้ออกมาสังคมก็ให้การสนับสนุนในเรื่องข้อมูลที่เขาออกมาเปิดให้สังคมรับรู้ใช่ไหมแล้วก็บางคนมองถึงขั้นว่าเอ้ยจะมีโอกาสได้กลับสตช.หรือเปล่านะแต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหคิดว่ามันเลือนลางจนกระทั่งแบบมืดมิดอ่ะ
อา ต้องอันนี้ต้องรอดูต่อไปเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเขาบอกเขาเป็นแมวเก้าชีวิตนะคะเขาอาจจะมีชีวิตที่
พี่ว่าเขาใช้ชีวิตทั้งก้าวไปแล้ว
โอ๊ยไม่แน่หรอกพี่เขาอาจจะมีอาจจะฟังผิดเขาอาจจะเป็นแมว90ชีวิตก็ได้ไม่ได้9ชีวิตทีนี้
เหรอ มีมากกว่านั้น
คำถามหนึ่ง ต้องถามพี่สมจิตเป็นคำถามสุดท้ายคือการที่คุณภาคภูมิเนี่ยเอาทองเนี่ยไปติดสินบนให้ปปช คำถามที่สังคมจะต้องสงสัยคือตกลงเนี่ยปปชมันซื้อได้เหรอคะ
ก็อันเนี้ยแหละใช่ไหมที่พี่บอกว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่เยอะเลยในเชิงโครงสร้างนะแล้วไอ้ตัวของคลิปอะคลิปเสียงที่มันออกมาเนี่ยมันจะมีคลิปเสียงของอนุคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาด้วยนะว่าเป็นตัวกลาง เขาพูดเลยบอกว่าเนี่ยมีกรรมการบางคนเนี่ยนะเขาอะต้องช่วยเราเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเอาเขาไปฝากกับลุง แล้วก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้เป็นกรรมการปปช เห็นภาพไหมว่าหนึ่งมันมาเริ่มต้นตั้งแต่ที่มาของกรรมการปปช แล้วก็สวเป็นคนเลือกสวมาจากใครตอนนั้นลุงพอพูดถึงลุงคิดว่าหลายคนคงพอเดาออกแล้วว่าหมายถึงลุงไหนถูกไหมหลังจากตอนช่วงนั้นน่ะเราก็เห็นว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับว่าแหวนแม่นาฬิกาเพื่อน ก็แบบผ่านฉลุยในปปชท่ามกลางข้อกังขาของสังคมแต่วันนี้สถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนใหม่ไปเป็นว่าเอ้ยสีน้ำเงิน คือคุมสวและสวตอนนี้ก็เลือกกรรมการปปชชุดใหม่เนี่ยเข้าไป ทีนี้คำถามคือแล้ว ใครคุมปปชอยู่ตอนนี้มันเกิดคำถามทันทีไงไม่ใช่แค่เพียงว่าติดสินบนได้อย่างเดียวนะที่ตามข่าวที่ออกมาถ้าเป็นจริงนั่นคือปัญหาติดสินบนสองคือไม่ต้องติดสินบนเลยแต่ใครเป็นนายคุณ ใครเป็นคนตั้งคุณและใครเป็นนายคุณถูกไหมสามถ้าคนที่เข้ามาเป็นกรรมการอิสระเป็นปปชไม่มีอิสระจริงระบบตรวจสอบพูดได้คำเดียวคือพัง และในขณะเดียวกันนะคะรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยไม่ได้เอื้อให้เราไม่ใช่ไม่เอื้อไม่เปิดช่องเลยให้ ประชาชนอย่างเราเนี่ยเข้าชื่อถอดถอนปปชได้เขาตัดอำนาจประชาชนตรงส่วนนี้ออก นะซึ่งเดิมมีนะเข้าชื่อได้โดยเปลี่ยนไปว่าการจะถอดถอนปปชหรือจะปปชทำผิดเนี่ยก็ให้ส่งเรื่องไปที่ประธานรัฐสภา โดยประธานรัฐสภาเนี่ยมีสิทธิ์อีกนะที่จะตัดสินใจหรือใช้ดุลพินิจตัวเองว่าสิ่งที่ส่งเรื่องมาคำร้องต่างๆเนี่ยจะส่งให้ศาลฎีกาหรือเปล่า ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยปปช ตรวจสอบนักการเมืองแต่กลายเป็นว่านักการเมืองมีสิทธิ์ที่จะจัดการปปชโดยประธานรัฐสภา มันก็เลยถ้าสองอันนี้หัวกันปุ๊บผัดกันเกาหลังปุ๊บระบบตรวจสอบพังเลยไม่ต้องพูดแล้วจะตรวจสอบกันได้ยังไงอันนี้ก็คือปัญหารัฐธรรมนูญอีกอันนึงที่ต้องแก้
เหนื่อยใจปปชยุคก่อน
ถอนหายใจเลยเหรออืม
ถอนหายใจเพราะปปชชุดก่อนก็มีลุงนาฬิกาดูแลอยู่มั่งไม่แน่ใจนะแล้วมาปปชชุดนี้ก็มีสีน้ำเงินดูแลอยู่เออเออ
อืม อืม
เหนื่อยใจอ่ะพี่สมจิตฟันธงสุดท้ายตกลงบิ๊กโจ๊กเนี่ยรอดไม่รอดนะ
เออ ถ้าพี่ ดูจากรูปการตอนนี้นะ พี่ว่ายาก พี่ เก้านะเก้าเนี่ยนะเก้ามกราเนี่ยพี่ว่าศาลปกครองสูงสุดคงยืนตามที่ มีการให้ออกจากราชการว่าทำถูกต้องแล้ว ว่าแบบไม่ได้มีการผิดกฎหมาย
รวมหัวเฝ้าบ้านเฮาความจริงกัดไม่ปล่อย